สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับวันนี้คนหลายท่านก็ใจจดใจจ่อรอพิธีเปิดโอลิมปิกลอนดอนเกมอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ใช่ ตามเวลาที่อังกฤษ
ตีสาม
เวลาที่อังกฤษนี่คือโดยประมาณหนึ่งทุ่มนะคะถ้าเป็นในบ้านเราวันนี้จะมีการถ่ายทอดด้วยนะคะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาตีสามค่ะ
ก็หลายท่านก็ ตอนช่วงฟุตบอลยูโรก็อดหลับอดนอนได้คราวนี้เนี่ยก็อยากจะดูเพราะว่าพิธีเปิดน่าจะยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมหลายเรื่องเลยพร้อมๆกับวันนี้ข่าวเยอะจริงๆมีคดีอาชญากรรมหลายคดี มีเรื่องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อวานปปชชี้มูล ว่าคุณสุเทพเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ เป็นตำแหน่งรองนายกแต่ไปแต่งตั้งลงนามเอาสสประชาธิปัตย์ กับคนอื่นเข้าไปช่วยราชการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
กฎหมายไม่ให้ปปชเมื่อวานก็วินิจฉัยแถลงข่าวบอกว่าคุณสุเทพเข้าข่ายความผิดต้องยื่นประธานวุฒิ ไปถอดถอนเมื่อวานก็มีคำถามบอกว่าเอ๊ะ คุณสุเทพเนี่ยไม่ได้เป็นรองนายกไปแล้วไปถอดถอนอะไร อืม
จากตำแหน่งไหน
แต่ทีนี้มันก็มีประเด็นครับบอกว่าให้สวเข้าชื่อถ้าถอดถอนเนี่ยสามในห้า แล้วถอดถอนคุณสุเทพ ประเด็นก็คือเขาหวังผลอนาคต ถ้าผิดจริงถอดถอนนะฮะ
ค่ะ
เป็นอันว่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ห้าปี
ก็คือตัดสิทธิ์การเมืองไปเว้นวรรคไปเลย
อืมคุณสุเทพก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ทันทีนะครับพร้อมๆกับเรื่องของฮ่องกงโอ้โห เขาบอกคุณทักษิณนี่เหนื่อยเลยฮะ วันเกิดรับแขกไม่รู้ใครเป็นใครทั้งกลุ่มเสื้อแดงทั้งรัฐมนตรีทั้งสสทั้งคนใกล้ชิดนักธุรกิจเพียบ คือรับแขกจนตัวเองเนี่ยเพลีย เมื่อวานก็มีเขาเรียก ลิงก์เข้ามาที่ห้องสมุดของพรรค
สกายเข้ามาที่ห้องส่ง
แล้วก็ให้สื่อมวลชนเนี่ย
ค่ะ
ได้รับการ์ด มีโดนัท <laughs> ให้ดูภาพนะฮะนี่
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานคุณทักษิณส่งโดนัททั่วประเทศ หกหมื่นสี่พัน ชิ้นนะคะผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้รับกันเยอะเลย
เนี่ยครับ คือสื่อมวลชนสายพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้รับแจกโดนัท และมีการ์ดนะลงข้อความ โอกาสวันเกิดของกระผมขอมอบความรักความหวานความกลมเกลียวมายังท่านทั้งหลายด้วยรักและผูกพันเนี่ยครับ ลงชื่อคุณทักษิณ
ค่ะ
มีภาพหัวเราะด้วยไม่รู้ใครออกแบบ
หน้าหน้าปกกล่องก็เป็นหน้าคุณทักษิณยิ้มเนี่ยแหละค่ะนะ
ใช่ใช่ครับ
เอาละเรามาดูเรื่องแรกกันที่โอลิมปิกก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับพิธีเปิดในวันนี้มหกรรมการแข่งขันกีฬาของมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกมครั้งที่สามสิบ
แล้ว ครับ
หรือลอนดอนเกม สองพันสิบสอง ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเข้าเฝ้าค่ะที่โรงแรม Holiday Inn London Stratford City อยู่ภายในศูนย์การค้า Westfield Stratford กรุงลอนดอนก็สร้างความปลาบปลื้มแก่คณะนักกีฬาไทยเป็นล้นพ้นนะคะ ในวันนี้อย่างที่บอกพิธีเปิดโอลิมปิกอย่างเป็นทางการ สามทุ่มตามเวลาที่อังกฤษ ตรงกับตีสาม ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลาประเทศไทย ที่สนามโอลิมปิกกรุงลอนดอน สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษ ทรงเป็นประธานพิธี พร้อมด้วยชาร์คล็อกส์ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลทั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพิธีเปิดครั้งนี้ด้วย ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประเทศเจ้าภาพ และจะถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือทีวีพูนะคะ ก็รอดูไฮไลท์ค่ะ พิธีเปิดวันนี้การจุดคบเพลิงในกระถางโอลิมปิกเกมนะคะ เจ้าภาพยังเก็บเงียบ ว่าเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรกันแน่ คนน่าจะดูทั่วโลกเป็นพันล้านคนนะคะ เช่นเดียวกับผู้รับหน้าที่จุดไฟคบเพลิง คาดหมายว่าน่าจะเป็นสตีฟเลดเกรฟ ซึ่งเป็นนักกีฬาเรือพาย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก ห้า สมัยซ้อน หรืออีกคนหนึ่งแคนดิเดตเหมือนกันค่ะ เดลี่ทอมสัน นักทศกรีฑาเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัย แต่ล่าสุดก็มีกระแสข่าวบอกเหมือนกัน ว่าเจ้าภาพอังกฤษอาจจะเซอร์ไพรส์ค่ะกราบบังคมทูลเชิญเจ้าฟ้าหญิงแอน พระราชธิดาพระองค์เดียวในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง อดีตนักกีฬาขี่ม้าของสหราชอาณาจักร ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของอังกฤษอีกด้วย รอดูใครจะจุดและวิธีการจุดเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
ตีสามวันนี้
นี่ครับส่วนเรื่องของคดีอาชญากรรมวันนี้มีเยอะนะฮะมีความคืบหน้าหลายคดีเมื่อวานคุณผู้ชมได้ดูคลิป ที่มีคนโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต ชื่อนามแฝงว่าโซดาสไปซี่คอร์สเผยแพร่คลิปว่าตำรวจเนี่ยเขาไปจับ จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกแบบนี้หรือเนี่ยนะครับคือมีตั้งด่านแล้วก็จู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้ใส่เครื่องแบบตำรวจไปกระโดดถีบ ถีบคันแรกเนี่ยพลาดคันที่สองเนี่ยเขาล้มมีผู้หญิงซ้อนมาเนี่ยนะฮะ คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเอ๊ะทำแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขา ศีรษะฟาดพื้นต้องผ่าสมอง ใครต้องรับผิดชอบ เมื่อวานตำรวจก็เลยไปจับมาฮะว่าชายคนที่ถีบเนี่ยเป็นใคร ลงหน้าหนึ่งเผยเผยโฉมหน้าออกมาก็คือ นายหมัดอาลีฮีมหมั่นงานอายุสามสิบห้าปีเป็นคนกระโดดถีบเอง นี่ครับทางรองผบชนพร้อมกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็แถลงข่าว บอกนโยบายกวาดล้างยาเสพติดและอาชญากรรม ตำรวจจราจรต้องเข้าไปช่วยกันในการออกตรวจตราตามซอยต่างๆ ฉะนั้นเรื่องของการช่วยตรวจสอบ ที่มีคนเผยแพร่คลิปตำรวจบอกไม่ไปถามเราใครเผยแพร่เพราะถือว่าเป็นการช่วยงานตำรวจเหมือนกัน แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยทำเกินหน้าที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นตำรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นอาสาสมัครจู่ๆไปกระโดดถีบชาวบ้านเขาซะงั้น เจ้าตัวเนี่ยบอกงี้ฮะ บอกคือผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของตำรวจ ผมมีอาชีพรับจ้างทั่วไป วันเกิดเหตุเห็นมีด่านตำรวจเขาสกัด ก็เลยเข้าไปร่วมเพราะว่าตัวเองก็อยากเป็นตำรวจ แต่ไม่ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ให้ทราบตัวเองก็ไปยืนอยู่ช่วงท้ายของด่านตรวจที่เป็นมุมมืด ก่อนเกิดเหตุได้ยินเจ้าหน้าที่ตำรวจตะโกนโวยวายบอกมีจักรยานยนต์ขับผ่านด้วยความเร็วสองคันไม่ยอมให้ตรวจ เจ้าหน้าที่ตะโกนบอกให้ช่วยก็เลยกระโดดถีบ เขาบอกจักรยานยนต์ดังกล่าวเนี่ย ขับเข้ามาคล้ายๆกับจะชนก็เลยป้องกันตัวทำนองนั้นแหมแต่ฟังยากนะฮะดูภาพไอ้นี่ไม่ใช่ป้องกันตัวนะจักรยานยนต์เขาหลบแต่ตัวเองไปไล่ถีบเขาอะเนี่ยเขาหลบข้างแล้วไปถีบเขาเนี่ยนะ คือคงไม่ใช่ป้องกันตัวล่ะ แต่เจ้าตัวก็อ้างทำนองว่าตัวเองเคยโดนชนขาหัก เกือบขาหักมาแล้วรอบหนึ่งก็ฝังใจและหมั่นไส้แก๊งเด็กแว้น มันขับรบกวนเสียงดังชาวบ้าน ตอนก่อเหตุก็ไม่ได้มึนเมาอย่างใดเนี่ยครับตำรวจก็เลยมาแถลงไม่งั้นเสียหายนะฮะบชนเสียหายเลยบอกเอาเวลาคุณจับเขาคุณทำแบบนี้เหรอ เนี่ยก็เลยออกมาแถลงแบบนี้แต่ว่า ก็ยังมีคำถามว่าอันเนี้ยเป็น คือภาษาอาชญากรรมเขาเรียกอย่างนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นนิ้วตำรวจหรือเปล่าคือคำว่านิ้วตำรวจนี่หมายถึงตำรวจเนี่ยเขาจะมีสาย เขาจะมีคนที่แฝงตัวไปในแก๊งในกลุ่ม พวกบ่อนการพนัน กลุ่มมือปืนหรือมีสายของเขานะเขาเรียกนิ้วตำรวจ นี่ใช่หรือเปล่า และออกมาแถลงข่าวเนี่ยโอ้โหผมดูภาษาเขาแถลงเนี่ยนะครับ คือเคลียร์ตัดตอนเลยฮะว่าตำรวจไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เป็นตำรวจตำรวจก็ไม่ได้สั่งมาตัวเองก็ไม่ได้เป็นอาสาสมัครมาทำเองอยากทำอะไรประมาณนี้เนี่ย คือดูแล้วก็ถ้ามุมมองหนึ่งก็ดูและเคลียร์นะตำรวจไม่เกี่ยว แต่ว่าลึกๆแล้วไม่รู้คนนี้เกี่ยวอะไรกันหรือเป็นคนช่วยงานตำรวจหรือไม่ก็ต้องไปว่าอีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ย ไปทำแบบนี้ผิดอยู่แล้วฮะ ไปถีบเขาซึ่งตัวเองไม่ใช่หน้าที่ตำรวจทำยังผิดนะก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปคือข้อหาทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นบาดเจ็บอ่านี่คือความคืบหน้าคดีหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเตือนประชาชนเลยโดยเฉพาะคนที่อายุไม่เยอะ อย่าประมาทนะครับคิดว่าตัวเองอายุไม่เยอะสุขภาพแข็งแรง มีนักท่องเที่ยวชาวไอริช เขามากับเพื่อนรวมห้าคนตัวเองเพิ่งเพิ่งจะเรียนจบ ชื่อนางสาวลิซ่าเบอร์นาเดตเต้อายุยี่สิบสองปี มาเมืองไทยอยากเที่ยวฮะ ก็ปรากฏว่าพอมาถึงเมืองไทยพักโรงแรมในบ้านเราได้คืนหนึ่งวันรุ่งขึ้นตื่นเช้าจะไปเที่ยวแปลงฟันก็แปลงฟันล้างหน้าปกติ จู่ๆไอ้มือด้านขวาเนี่ยมันมันไม่มีแรงซะงั้น เกิดอาการปากเบี้ยวขึ้นมา ขาขวาก็ไม่มีแรงตามไปด้วย เป็นแบบปุบปับกระทันหัน เพื่อนๆก็ตกใจบอกเอ๊ะเป็นอะไร เลยพามาที่โรงพยาบาลพญาไท คุณหมอก็วินิจฉัยแล้วก็ดูว่าสงสัยแบบนี้เนี่ย น่าจะมีอะไรไปอุดตันหลอดเลือดในสมอง คือเขาเป็นด้านขวาเนี่ยนะครับเข้าใจว่า หลอดเลือดสมองด้านซ้ายน่าจะมีอะไรไป อุดตัน คุณหมอก็เลยวินิจฉัยใช้เครื่องมือตรวจหลายประเภทนะครับก็พบว่าหลอดเลือดสมองซีกซ้ายเนี่ยมันมีการอุดตันด้วยลิ่มเลือดขนาดใหญ่ ทำให้ร่างกายด้านขวาทั้งแขนขา และปาก พูดไม่ได้ปากเบี้ยวมือยกแล้วไม่มีแรง หมอก็เลยใช้วิธีการ
การ
รักษาด้วยการเปิดหลอดเลือดแดงเป็นรูเล็กๆ
ซึ่งถ้าเกิดใช้วิธีนี้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้ยา
ที่ขาหนีบด้านขวา แล้วก็สอดอุปกรณ์ชนิดพิเศษเข้าไปตามเส้นเลือด
กิ่งใหญ่ กิ่งแรกของที่เข้าสมองเนี่ยมันตัด
ไปเกี่ยวเอาลิ่มเลือดประมาณสองเซน
แล้วมันไปเลี้ยงสมองบริเวณของเรื่องโรค
ที่อยู่ในสมอง
นะครับทั้ง
ที่มันอุดตันทำให้
ยุทธศาสตร์
มีปัญหายกแขนไม่ไหวเนี่ยนะครับ ก็หลังจากทำเสร็จปรากฏคนไข้รู้สึกตัวร่างกายก็ขยับตอบสนองได้ดีขึ้น
นี่เข้าไปในสมอง เข้าไปในสมอง
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับเนี่ยครับ
ข้างซ้าย เนี่ยเข้ามาแล้ว
ประวัติของคนไข้เนี่ยอายุน้อยนะครับปกติคนจะเป็นโรคแบบนี้เนี่ย
กิ่งที่ไปด้านข้างกิ่งที่มาด้านหน้า
ต้องห้าสิบหกสิบคืออายุเยอะขึ้นไป
นะครับ
แต่นี่เพิ่งยี่สิบสองเองดันเป็น
ไอ้ที่ตันตรงนี้เลยตรงจุดดำๆนะครับส่วนสมองที่
หมอก็เลยซักประวัติบอกเอ๊ะไปทำอะไรมาเนี่ยมีโรคประจำตัวไหม
ที่ที่ไปเข้าเป็นเส้นเลือด
เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าเขามีเหมือนกันนะฮะ
ปริมาณ
คือเขามีการกินยาฮอร์โมน
ทางไปรักษาใช้ไม่ได้หมดเลยฮะเจ็บ
ยาฮอร์โมนเนี่ยทำให้เลือดมันแข็งตัวเร็ว
พูดไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษแกก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนนั่งเครื่องบินเนี่ย
ภาษาอังกฤษแกกำมือก็
เขานั่งเครื่องบินมาไม่กินน้ำเลยคือไม่ดื่มน้ำดื่มน้ำน้อยมาก
หน้าก็เบี้ยว อันนี้ก็เป็นเป็น
แล้วก็นั่งนานไม่ลุกเคลื่อนไหวขยับแขนขาเหยียดร่างกาย
เป็น
มันก็ทำให้เลือดมันข้นนะฮะน้ำก็ไม่กินนั่งนิ่งๆไม่ขยับไม่บิดขี้เกียจไม่